สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เช้าวันพุธที่สดใส เช้านี้ไม่ติดกันสาดนะคะ <laughs> เช้านี้ไม่ติดกันสาดนะคะ เย่เย่เย่พี่มาร์คแจ้งเตือนแล้ว พี่มาร์คแจ้งเตือนแล้ว วันนี้ก็จะมาในลุคที่แบบว่าสดใสสดใสนิดนึงนะคะ วันนี้มาสั้นๆนะ วันนี้มาสั้นๆ มาส่งพลังให้กับทุกคนในตอนเช้า เข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงให้นิดนึงนะคะ เข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงให้นิดนึง สวัสดีเช้าวันพุธที่สดใสนะคะทุกคน <laughs> เข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เลือกหนึ่งคำที่ถูกจริต สิบสี่ เป๊ปซี่รักครูซูซี่ หรือคำว่าชอบกินชีส สวัสดีค่ะบิ๊กนก สวัสดีค่ะ มาคนแรกเลย เย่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  <laughs> เช้านี้ไม่มีกันศาสตร์นะคะ เช้านี้ไม่มีกันศาสตร์ <laughs> เมื่อคืนนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปดูไลฟ์ก็ไปย้อนได้นะ เออ ไปย้อนได้นะ คิดถึงทุกคนมากๆ เลยจะต้องมาส่งพลังให้กันในตอนเช้า วันนี้แบบว่าอากาศดี ท้องฟ้าสดใส ตอนนี้ก็ยังสวยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากๆแบบ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ มันอยู่ในความรู้สึกที่เบา โล่ง โปร่ง สบาย เลยต้องรีบออกมาส่งพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆ เซชีสนะคะ เซชีสแล้วต้องยิ้มให้เหงือกแห้งไปเลยนะคะ <laughs> เซชีสแล้วต้องยิ้มให้เหงือกแห้งไปเลย อากาศดีมาก โอ้โห ดีมากจริงๆ สดชื่น เช้ามานะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ และจะดีมากถ้าเกิดมีเวลาแบ่งเวลานั่งสมาธิได้ มีเวลาทำสมาธิในแบบที่ตัวเองถนัด จะเป็นการนั่งสมาธิ นอนสมาธิ เดินสมาธิ หรือทำกิจกรรมบางอย่างที่ก่อให้เกิดสมาธิในตอนเช้า แล้วมันจะบูสต์พลังงานของคุณได้ดีมากๆ สำหรับไลฟ์ในเช้านี้นะคะ หัวข้อไลฟ์คืออะไรเอ่ย อ่า ทดสอบทุกคนก่อน <laughs> หัวข้อไลฟ์คืออะไรเอ่ย ทดสอบทุกคนก่อน ได้อ่านหรือเปล่าก่อนเข้ามาดูไลฟ์ ได้อ่านหรือเปล่าก่อนเข้ามาดูไลฟ์ สามคำ ทรงพลังที่คุณควรพูดกับตัวเองในตอนเช้านะคะ มันสำคัญมากๆ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เราก็ได้ไลฟ์ในเรื่องของความคิด คำพูด และการกระทำ และ Susy จะเน้นย้ำกับทุกคนเสมอว่าคำพูดมีผลมากที่สุดต่อตัวผู้พูด สวัสดีค่ะครูเดียน่า สวัสดีค่ะ เช้านี้ไม่ติดกันศาสตร์นะคะ <laughs> เช้านี้ไม่ติดกันศาสตร์นะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าความคิดคำพูดและการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจากตัวเราเนี่ย มีผลต่อตัวผู้พูด มีผลต่อตัวผู้คิด และมีผลต่อตัวผู้ลงมือกระทำ เป็นคนแรกเป็นที่สุด ฉะนั้นเราควรจะเลือกคำที่สามารถปลุกพลังในตัวเราเอง ที่จะสร้างพลังให้กับตัวเราเอง ได้ตลอดเวลา คำแรก คำแรกเลยนะคะ มันเป็นคำที่ง่ายมากๆ ง่ายจนบางที คุณไม่อยากเชื่อว่าคำพูดแค่นี้ หรือคำคำนี้สามารถปลุกพลังให้คุณได้จริงๆหรือ คำที่หนึ่งเลยนะคะ คำว่าเป็นไปได้ ลองพูดกับตัวเองบ่อยๆ ลองพูดกับตัวเองเป็นประจำ ลองพูดกับตัวเองตอนไหนก็ได้ ที่นึกได้ ขอบคุณคุณเดียน่าค่ะ สีปากสวยใช่ไหมคะ คำแรกเลยคือคำว่าเป็นไปได้ ทำไมต้องเป็นคำว่าเป็นไปได้ เมื่อเราพูดคำว่าเป็นไปได้ อ่ะ คุณเดียน่าบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ คุณจะค่อยๆมีไอเดีย มีหนทาง มีความคิด ที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง และมันสำคัญมากๆ เมื่อคุณมองเห็นความเป็นไปได้ มันจะทำให้เกิดความรู้สึกง่ายที่จะลงมือทำ ให้พูดกับตัวเองแบบนี้บ่อยๆ ครูเดียน่าบอกว่าตื่นมาพร้อมคำนี้เลย yes มันใช่เลย มันใช่เลย มันจะดีมากๆ ถ้าไปพูดกับตัวเองหน้ากระจกและจ้องในตาตัวเอง ยิ่งพูดหน้ากระจกยิ่งฟินพลังดีมาก Yes มันง่ายแค่นี้เลยนะคะ มันง่ายแค่นี้เลยจริงๆ แค่เดินไปหน้ากระจก แล้วจ้องในตาตัวเอง เป็นไปได้ หรือทุกอย่างเป็นไปได้ แบบที่ครูเดียนาบอกเลย เป็นไปได้ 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 รับรองว่าคุณจะไม่รู้ตัวเลยว่า พลังมหาศาลมาจากไหน ด้วยคำพูดง่ายๆคำนี้เลย คำว่าเป็นไปได้ นี่คือคำที่หนึ่งนะคะ นี่คือคำที่หนึ่ง ถ้าคุณทำทุกวันน่ะ เดินไปหน้ากระจก แล้วพูดกับตัวเอง ด้วยคำนี้ทุกวัน ทุกครั้งที่นึกขึ้นได้ก็พูดคำว่าเป็นไปได้ หรือคำว่าทุกอย่างเป็นไปได้ นึกออกก็พูดและบอกและคิดกับตัวเอง แล้วคุณจะรู้สึกอัศจรรย์ใจ ขึ้นมาแบบหาเหตุผลไม่ได้ เฮ้ย มันไม่ใช่เหตุบังเอิญเลย ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณจะรู้สึก เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าชีวิตพบเจอ แต่สิ่งที่สวยงาม รู้สึกว่ามันง่ายไปหมดเลย ทีนี้ มันจะง่ายมากๆ ถ้าคุณสามารถจ้องตาตัวเองในกระจกแล้วพูดคำคำนี้ สามถึงห้า นาทีต่อครั้ง แล้วทำติดต่อกันอย่างน้อย สามถึงห้า วัน หรือพูดกับตัวเองทุกครั้งที่นึกได้ แค่คำแรกอะก็คุ้มแล้วที่คุณเข้ามาไลฟ์นี้ อย่าลืมแชร์ออกไปให้ถึงคนที่เขายังไม่รู้ด้วยนะคะ แชร์ออกไปให้ถึงคนที่เขาควรจะได้รับ ในข้อมูลดีๆแบบนี้ จะได้เปลี่ยนมุมมองความคิดและพัฒนาชีวิตไปวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยกัน มาอยู่ในสังคมแห่งความเป็นไปได้ ทีนี้ คำที่สอง คำที่สอง คำว่า คุณค่า ทำไมต้องเป็นคำว่าคุณค่า ถ้ายังไม่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ให้ใช้คำว่า ทุกอย่างมีคุณค่า ทุกอย่างมีคุณค่า หรือทุกสิ่งมีคุณค่า แต่จริงๆแล้วอยากให้พูดคำนี้มากเลยอะ ฉันมีคุณค่า ทำไมต้องพูดคำเหล่านี้กับตัวคุณเอง เป็นไปได้แล้ว ทีนี้กลับมาตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวคุณเอง แค่คุณทำให้คนหนึ่งคนยิ้มได้ บุคคลคนนั้น สมองได้หลั่งสารแห่งความสุขแล้ว แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ความสุข เป็นสารที่หลั่งออกมา แล้วมีผลดีต่อร่างกาย คุณทำให้คนคนหนึ่งยิ้มและหัวเราะได้ มีสุขภาพดีขึ้นได้ ง่ายๆ แค่รอยยิ้ม และส่งคลื่นพลังงานแบบเนี้ย พลังงานดีๆแบบเนี้ยออกไป มันมีผลกระทบต่อหลายสิ่งหลายอย่าง เฮ้ย แค่ยิ้มแค่หัวเราะ ส่งพลังงานดีๆออกไป มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณไม่เคยรู้ตัวคุณเองมาก่อน ทุกอย่างบนโลกนี้คือพลังงาน และนี่คือหลักการควอนตัมฟิสิกส์มีวิทยาศาสตร์รองรับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีพลังงาน คุณจึงได้รับรู้ได้ เวลาที่คุณมาดูไลฟ์ของซูซี่ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณมีพลัง เพราะพลังงานที่เราให้กันมันสื่อถึงกันได้ ง่ายๆ แค่ทำให้ใครบางคนยิ้มได้หัวเราะได้ จากสิ่งที่เราเต็มใจ จากสิ่งที่เราตั้งใจ นี่คือคุณค่าในตัวเราเองที่เรามอบให้ใครบางคน และเรากำลังมอบคุณค่านี้ ให้กับสังคม ให้กับประเทศชาติของเรา ให้กับโลกใบนี้ ด้วยการส่งพลังงานดีๆออกไป คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ตัวคุณเองมีคุณค่ามากขนาดไหนต่อโลกใบนี้ อย่าด่วนตัดสินตัวเอง จากคำพูดของใครบางคน ที่เขาใส่เรามาตลอดเวลา ที่เขาขยี้เราตลอดเวลา แล้วเราดันไปวางตัวเป็นเหยื่อ รับทุกคำที่เขาพูด คิดทุกคำที่เขาพูด จนลืมตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเราเอง เก็ตไหมคะ เก็ตไหมเอ่ย <laughs> ทุกคนบอกเก็ตคู่ แต่ยังไม่ว่างพิมพ์ไม่เป็นไร ค่อยๆ ปลุกพลังในตัวเองด้วยคำง่ายๆ แบบนี้ คำที่หนึ่งเป็นไปได้ คำที่สอง ฉันมีคุณค่า คุณเอาคำที่มันถูกจริตกับคุณนะเนาะ ทุกอย่างเป็นไปได้ หรือพูดแค่คำว่าเป็นไปได้ แล้วมาต่อด้วยทุกอย่างมีคุณค่า ถ้ายังรู้สึกค้านว่าเฮ้ยฉันยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองให้พูดว่าทุกอย่างมีคุณค่า หรือถ้าเข้าใจแล้ว ฉันมีคุณค่า ทุกๆคำพูดมันจะเหมือนการตอกเสาเข็มทางความคิด เพราะความคิดของมนุษย์อะ มันจะผ่านกระบวนการมาแล้วใช่ไหมคะ ตกผลึกแล้ว ถึงได้พูดออกมาได้ คุณเชื่อว่าคุณมีคุณค่า คุณคิดว่าคุณมีคุณค่า คุณจึงพูดออกมาได้ว่าคุณมีคุณค่า เก็ตไหมคะ คุณเก็ตไหมคะ ทีนี้คำที่สาม ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่เลอค่าบนโลกใบนี้ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่เลอค่าบนโลกใบนี้ รู้สึกไม่เก็ตเลยค่ะ ไม่ไม่เข้าใจอะไรคือสิ่งเลอค่าบนโลกใบนี้ คุณเคยตื่นมาวันไหนแล้วไม่มีอากาศหายใจไหมคะ คุณเคยตื่นมาวันไหนแล้วไม่เห็นแสงสว่างของพระอาทิตย์ไหมคะ คุณเคยตื่นมาวันไหนแล้วไม่เคยเห็นความงดงามของท้องฟ้าและก้อนเมฆบ้างไหม สวัสดีค่ะพี่แจม ไม่เจอกันนานเลย คุณตื่นมาพบกับความงามของธรรมชาติ ความมั่งคั่งเหลือเฟือของอากาศที่คุณหายใจเข้าไป ตั้งแต่คุณเกิดมาตั้งกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ อากาศไม่เคยหมด ท้องฟ้ายังคงเป็นท้องฟ้าไม่เคยไปไหน ก้อนเมฆยังคงมีให้คุณเห็นทุกวัน แสงแดดที่สาดส่องลงมา นี่คือสิ่งที่เลอค่า ที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย แต่คุณได้รับโดยที่คุณไม่ต้องพยายามในทุกวัน คุณเก็ตในสิ่งที่ซูซี่พูดไหมคะ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่เลอค่าบนโลกใบนี้ ทำไมต้องพูดถึงธรรมชาติ พูดถึงอากาศ พูดถึงแสงอาทิตย์ พูดถึงท้องฟ้า เพราะว่าไม่เว ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี สิ่งที่ซูซี่เอามายกตัวอย่าง ธรรมชาติยังคงอยู่เสมอ และไม่เคยตัดสิน คุณจะสูง จะต่ำ จะดำ จะขาว เขาไม่เคยตัดสินคุณว่าถ้าเกิดคุณสูงเท่านี้ หุ่นแบบนี้ สีผิวแบบนี้ คุณจะหายใจเอาอากาศเข้าไปได้แค่ไหน คุณจะรับแสงแดดได้แค่ไหน ธรรมชาติและโลกใบนี้ไม่เคยตัดสินคุณ คุณจึงคู่ควรกับทุกสิ่ง ที่เลอค่า ทำไมต้องยกเรื่องธรรมชาติ เรื่องก้อนเมฆ เรื่องท้องฟ้า เรื่องแสงแดด และเรื่องอากาศ เพราะนี่คือความมั่งคั่งเหลือเฟือตั้งแต่ทุกคนเกิดมา เคยมีวันไหนไหมคะ ที่อากาศหยุดหมด ไม่มีให้เราหายใจ พระอาทิตย์หยุดส่องแสง อาจจะมีบ้างเป็นบางวันที่มีเมฆ มีหมอก มีฝนใช่ไหมคะ แต่พระอาทิตย์ก็ยังอยู่ แต่ท้องฟ้าก็ยังคงอยู่ สิ่งเหล่านั้นก็จะค่อยๆเคลื่อนและจางหายไป มันเหมือนกับชีวิตคนเราอะที่ต้องเจอเรื่องราวหรือเหตุการณ์ แต่ฟ้าก็จะยังเป็นฟ้าอยู่เหมือนเดิม แค่เราอย่าหลงลืมตัวเราเอง เราคู่ควรกับทุกสิ่งที่เลอค่าบนโลกใบนี้ เพียงแค่เรารู้จักตัวเราเอง หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น สวัสดีค่ะครูลิต้า แค่นี้มันง่ายแค่นี้จริงๆ ถูกต้องที่สุดค่ะ ฟ้าก็ยังเป็นฟ้า ฟ้าไม่เคยตัดสินแล้วนะ ว่าเราสูงต่ำดำขาว พระอาทิตย์ไม่เคยตัดสินแล้วนะ ว่าเราสูงต่ำดำขาว อากาศออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปทุกวัน ไม่มีสิ่งใดเลยที่มาตัดสินเราว่าเรารูปร่างหน้าตาแบบนี้ เรานิสัยแบบนี้ เรามีพฤติกรรมแบบนี้ เราพูดแบบนี้ เราอ้วนเราผอม เราผิวดำผิวขาว เราสวยไม่สวย ธรรมชาติไม่เคยตัดสินเราเลย เขายังคงมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรกับเรา ให้เราเสมอ ถ้าไม่สบายใจ ตกล่อง ตกหลุม รู้สึกว่าตกโฟลว์ ไปยืนมองท้องฟ้า ไปสูดหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ นี่คือการดึงสติตัวเอง ดึงพลังตัวเองกลับมา ได้อย่างง่ายที่สุด แล้วคุณจะรู้สึกถึงตัวคุณเองว่า เฮ้ย ฟ้าก็คือฟ้า ตอนที่มีเมฆ มีหมอก มีฝน แต่ฟ้าไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนเข้ามาหาฟ้าทั้งหมด นึกภาพออกไหมคะ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมฆและหมอก และฝนก็จะค่อยๆจางหายไป ฟ้าก็กลับมาสดใสเหมือนเดิม เราแค่อย่าลืมความเป็นตัวเราเอง สวัสดีครูแอลลี่ด้วยค่ะ ครูยิ้มสวย ครูยิ้มสยาม ขอบคุณมากนะคะ มันง่ายแค่นี้เลยจริงๆ สามคำนี้เอาไปใช้กับตัวเองนะคะ ยิ่งถ้าคุณสามารถพูดหน้ากระจกจ้องตาตัวเอง มันเท่ากับการตอกเสาเข็มทางความคิด ยิ่งทำได้ทุกวันยิ่งดีขึ้นทุกวัน มันจะตกผลึกกับคำพูดเหล่านี้ เป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างมีคุณค่า ฉันมีคุณค่า ต้องเลือกหนึ่งคำที่ถูกจริตตัวเองอะเนาะ บางคนบอกว่าชอบคำว่าเป็นไปได้ คุณพูดคำว่าเป็นไปได้ จ้องตาเลย เป็นไปได้ เป็นไปได้ หรือบางคนถูกจริตกับคำว่าทุกอย่างเป็นไปได้ คุณก็ไปจ้องตาตัวเองในกระจกแล้วพูดคำว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ สวัสดีค่ะ อาจารย์ออสติน อาจารย์ออสตินบอกว่า สวัสดีครับ ครูซูซี่ คนสวยพลังงานสูง โอ้ยเขินคนหล่อ มาทีไรใช้คำพูดพลังงานสูงทุกที และคำที่สอง ทุกอย่างมีคุณค่า หรือฉันมีคุณค่า ทุกอย่างมีคุณค่า หรือฉันมีคุณค่า คุณตอกย้ำคำพูดแบบนี้ มันเป็นไปได้แล้ว และเชื่อในตัวเอง เชื่อในตัวเองอย่างสุดจิตสุดใจว่าฉันมีคุณค่า ขอบคุณอาจารย์ออสตินมากนะคะ มารับพลังงานจากแหล่งพลังงานดี yes และคำที่สาม คุณค่อยๆปลดล็อกตัวเองมาจากคำที่หนึ่งแล้วล่ะ ทุกอย่างเป็นไปได้ หรือคำว่าเป็นไปได้ ทุกอย่างมีคุณค่า หรือฉันมีคุณค่า และมันเชื่อมโยงมาถึงคำที่สาม ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่เลอค่าบนโลกใบนี้ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่เลอค่าบนโลกใบนี้ ซึ่ง Susy ได้อธิบายอย่างละเอียดไปหมดแล้ว วันนี้จะมาสั้นๆนะคะ สวัสดีครูพิตต้าค่ะ ทุกคนทักทายกันน่ารักส่งพลังงานส่งความรักดีๆให้กัน มันง่ายแค่นี้เลย ลองเอาสามคำนี้ไปใช้ คือนึกได้เมื่อไหร่ก็บอกตัวเอง คิดถึงคำนี้ พูดคำนี้และรู้สึกกับคำนี้ เป็นคำที่ง่ายๆ แต่จะสร้างความทรงพลังให้คุณอย่างที่สุด เมื่อคุณเห็นถึงความเป็นไปได้ คุณตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวคุณเอง คุณก็จะรู้ว่าคุณคู่ควรกับทุกสิ่งที่เลอค่าบนโลกใบนี้ สามคำนี้จะเชื่อมโยงกัน และจะปลุกพลังในตัวคุณได้อย่างดีที่สุด โดยที่เราไม่ต้องรอ ไม่ต้องไปรอสิ่งเหล่านี้จากใครทุกสิ่งทุกอย่างก่อเกิดได้ จากตัวเราเอง พี่แจ่มบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งเลอค่าบนโลกใบนี้ ใช่เลยค่ะ สามคำนี้บอกตัวเองเป็นประจำ ครูพิต้าบอกว่าฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่เลอค่าบนโลกใบนี้ ดีงามมากค่ะ ใช่เลยค่ะ ลองเอาคำง่ายๆพวกนี้ไปใช้นะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างบนโลกนี้มีคุณค่า ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่เลอค่าบนโลกใบนี้ เพราะมนุษย์ก็คือส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ เมื่อเรานำคำทั้งสามคำนี้มาเชื่อมโยงกัน มันจะปลุกพลังในตัวคุณได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ต่อเนื่องจากไลฟ์เมื่อคืนเนาะ คำพูด ตกผลึกมาจากความคิด มาจากความรู้สึก จึงได้ออกมาเป็นคำพูด และออกเป็นการกระทำ เราจึงควรให้ความสำคัญกับความคิดและคำพูด อย่างลึกซึ้งที่สุด จึงควรคัดสรรทุกคำเพื่อพูดออกมา ให้สร้างคุณค่าและทรงพลังกับตัวเราเอง มันง่ายแค่นี้เลยทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเรา โอเคค่ะ วันนี้มาสั้นๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการกดแชร์ ขอบคุณทุกๆพลังงานดีๆ ทุกๆความรักที่ส่งมาให้กับซูซี่นะคะ ได้รับทั้งหมด <laughs> ก่อนจากกันไปขายของนิดนึง เออ ขายของนิดนึง ยังมีโปร หกหก ให้อยู่นะคะ ให้ถึงเที่ยงวันนี้ ราคาดีงามมากๆ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ง่ายๆได้ยังไง มา ซี เอฟ Course เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ใน เก้าสิบ วันไปนะคะ ไลฟ์นี้ให้อยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Private Coaching ให้ราคาดีงามมาก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท Video Call Coaching สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท คอร์สเสียงคิดแล้วรวย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท จิ้มลิงก์ ไลน์ แอดหรือทัก inbox เพจมาได้เลยนะคะ ขอจองสิทธิ์รับราคานี้ ก่อนเที่ยงเท่านั้นนะคะ ซี เอฟ แล้วโอนจองสิทธิ์ก่อนเที่ยงนี้เท่านั้น ให้ราคานี้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ครูพีต้าบอกว่าขอบคุณพลังงานดีๆค่ะ ขอบคุณครูพิต้าเช่นกันนะคะ ไม่เจอกันนานคิดถึงมากเลย ขอบคุณอาจารย์ออติน ขอบคุณครูเดียน่า ขอบคุณพี่แจม ขอบคุณครูลิต้า ขอบคุณครูแอลลี่ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่จะเข้ามาชมไลฟ์นี้ย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ไลฟ์ของครูเดียน่านะคะ <laughs> ครูพีต้าบอกว่าคำพูดตกผลึกมาจากความคิดกลายมาเป็นคำพูดแล้วก็ออกมาเป็นการกระทำ จริงๆแล้วคำพูดและการกระทำจะสะท้อนความคิดของตัวเราเอง นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงต้องฝึก เราทุกคนสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ได้ แค่เราไม่ด่วนตัดสิน ทุกอย่างเป็นไปได้ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครเคยคิดลบมันไม่ยาก เราก็แค่วางเรื่องลบๆลง แล้วก็ใส่โปรแกรมใหม่ๆ ให้กับตัวเราเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในคอร์สเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ใน เก้าสิบ วันแล้ว <laughs> ขายของตบท้ายนิดนึง ไปแล้วนะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ